ตอนที่ 5 สัญญาณจากทะเลลึก ผืนน้ำทอดยาวสุดลูกหูลูกตาคลื่นทะเลยังคงซัดกระทบเรือเป็นจังหวะสม่ำเสมอแต่ในสายตาของพระเอกและนายเอกเวลานี้ทะเลดูไม่น่าไว้ใจเหมือนเคย ไม้กระดานที่นายเอกเจอเมื่อครู่ยังคงลอยอยู่ตรงนั้นมันเป็นไม้ที่ดูใหม่ เกินไปแถมยังมีรอยตัดเป็นแนวตรงนี่แปลว่ามันต้องผ่านฝีมือของมนุษย์แน่ๆนายคิดว่ามันมาจากไหนนายเอกเอ่ยถาม พระเอกเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบข้าไม่รู้แต่นี่หมายความว่ามีคนอื่นอยู่จริงๆก่อนหน้านี้พระเอกเชื่อมาตลอดว่าเขาเป็นมนุษย์คนสุดท้ายของโลกใบนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มสงสัยว่าความคิดนั้นอาจผิดไป นายเอกมองออกไปยังเส้นขอบฟ้าใจเต้นระรัวถ้ามีคนอื่นอยู่เราจะลองตามหาพวกเขาไหม พระเอกไม่ตอบในทันทีดวงตาของเขาฉายแววลังเลก่อนจะกล่าวว่า ข้าไม่แน่ใจว่าคนที่เหลืออยู่จะเป็นมิตรหรือศัตรู คำพูดนั้นทำให้นายเอกนิ่งไปเขาเข้าใจสิ่งที่พระเอกหมายถึงโลกที่ล่มสลายเช่นนี้คนที่เหลืออยู่คงไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆและไม่รู้ว่าพวกเขาจะต้อนรับมนุษย์แปลกหน้าด้วยอาวุธหรือรอยยิ้ม ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องระวังตัวไว้ก่อน พระเอกพยักหน้าใช่ เสียงปริศนาในค่ำคืน หลังจากตกลงกันแล้วทั้งสองคนก็พยายามทำให้วันของตัวเองเป็นปกติที่สุด นายเอกจัดการทำอาหารเย็นให้พระเอกและพระเอกก็ออกไปล่าสัตว์ประหลาดในทะเลเพื่อเพิ่มพลังของตัวเอง ค่ำคืนมาถึงอย่างรวดเร็วทะเลเงียบสงัดผิดปกติท้องฟ้าปราศจากดวงจันทร์มีเพียงหมู่ดาวที่ระยิบระยับอยู่เบื้องบน ขณะที่นายเอกกำลังนั่งพักอยู่บนดาดฟ้าเรือเสียงแปลกประหลาดก็ดังขึ้นมาจากท้องทะเล อืมมมม มันเป็นเสียงเหมือนคนพึมพำเบาๆแต่ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไรนายเอกขนลุกวาบรีบหันไปมองรอบตัวแต่ไม่พบอะไรนอกจากความมืดของผิวน้ำ พระเอกได้ยินไหม พระเอกที่อยู่ห้องข้างล่างรีบพุ่งตัวขึ้นมาทันทีเกิดอะไรขึ้น ฉันได้ยินเสียงแปลกๆจากทะเล พระเอกขมวดคิ้วก่อนจะตั้งใจฟังแต่ตอนนี้ทะเลกลับเงียบลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรนี่ นายเอกใจเต้นแรงเขามั่นใจว่าตัวเองไม่ได้หูฝาดมันต้องมีอะไรอยู่แน่ๆพระเอกมองออกไปในทะเลดวงตาเขาเป็นประกายวาวโรจน์ถ้ามีบางสิ่งจับตามองเราอยู่จริงๆพวกมันอาจจะโผล่ออกมาในไม่ช้า นายเอกกลืนน้ำลายความคิดนี้ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกดีเลยแม้แต่น้อย ศัตรูที่มองไม่เห็น รุ่งเช้านายเอกยังคงคิดถึงเสียงประหลาดเมื่อคืนแต่ก็พยายามทำใจให้สงบเขาหันไปตรวจสอบระบบและพบว่าแต้มของเขาเพิ่มขึ้นมาอีก300แต้ม แต้มขึ้น แต้มปัจจุบัน800เขามองดูรายการของที่สามารถซื้อได้และตัดสินใจซื้ออุปกรณ์การแพทย์เพิ่มเช่นผ้าพันแผลและยา ขณะที่กำลังตรวจสอบของเหล่านี้พระเอกก็เดินเข้ามาพร้อมกับสีหน้าจริงจัง ข้าเจออะไรบางอย่าง นายเอกรีบเงยหน้ามองอะไร พระเอกยื่นบางสิ่งให้เขาดูมันคือเศษผ้าขาดที่เปียกโชกไปด้วยน้ำทะเล นี่มันเสื้อผ้าของคนนายเอกตกตะลึง พระเอกพยักหน้าข้าพบมันลอยอยู่ในน้ำใกล้ๆกับซากกระดูกบางส่วน นายเอกนิ่งไปชั่วขณะนายคิดว่ามันคือของใคร ไม่แน่ใจพระเอกตอบเสียงเรียบแต่มันแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ทุกคนที่รอดมาได้ นายเอกขนลุกอีกครั้งก่อนจะเงยหน้ามองไปยังทะเลที่ดูไร้ที่สิ้นสุด บางทีนอกจากพวกเขาอาจมีคนอื่นที่กำลังต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอยู่เช่นกัน หรือไม่ก็อาจมีบางสิ่งที่คอยไล่ล่าพวกเขาอยู่ จบตอนที่ 5 ตอนที่ 6 ล่าศัตรูใต้เงาคลื่น ความเงียบงันของท้องทะเลในยามเช้าทำให้นายเอกขนลุกอย่างบอกไม่ถูกหลังจากพบเศษผ้าขาดและซากกระดูกเมื่อวานนี้ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังไม่หายไป ข้าไปตรวจดูรอบๆมา แต่ไม่มีอะไรผิดปกติพระเอกกล่าวขณะเดินเข้ามาในห้องบังคับเรือ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ถูกจับตามองอยู่นายเอกพูดเสียงเบาสายตายังคงจับจ้องไปที่ผืนน้ำกว้าง พระเอกพยักหน้าเขารู้ดีว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นนอกเหนือจากพวกสัตว์ประหลาดที่เขาเคยล่ามันอาจเป็นมนุษย์อาจเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่หรืออาจเป็นบางอย่างที่เขาไม่อยากแม้แต่จะจินตนาการ ข้าว่าถึงเวลาต้องล่าพวกมันก่อนที่พวกมันจะเล่นงานเรา นายเอกมองพระเอกด้วยความประหลาดใจหมายความว่าไง ข้าไม่ใช่คนที่จะรอให้ศัตรูลงมือก่อน พระเอกกล่าวเสียงเย็นชาถ้ามีอะไรซุ่มดูเราอยู่เราก็แค่ทำให้มันกลัวที่จะเข้ามาใกล้ นายเอกเงียบไปชั่วขณะก่อนจะพยักหน้าอย่างเข้าใจ ฉันจะช่วย การล่าเริ่มต้น พระเอกเตรียมตัวสำหรับการล่าเขาแบกอาวุธที่สร้างขึ้นเองจากชิ้นส่วนของสัตว์ประหลาดในทะเลหอกยาวที่มีปลายแหลมคมพิเศษจากเขี้ยวของมอเตอร์ระดับสูง เจ้านั่งอยู่บนเรือเถิดพระเอกบอกนายเอกถ้าหากข้าพลาด เจ้าจะเป็นคนสุดท้ายที่สามารถรอดได้ แต่นายต้องใช้หมอ นายจะบาดเจ็บไม่ได้ นายเอกแย้ง พระเอกยิ้มบางๆข้าจะไม่บาดเจ็บ แล้วเขาก็กระโดดลงไปในน้ำ เงามืดใต้ทะเล ใต้พื้นน้ำที่ดูนิ่งสงบกลับมีบางอย่างเคลื่อนไหวเงาดำตะคุ่มตุ่มซ่อนตัวอยู่ใต้ความมืดของมหาสมุทรพวกมันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดธรรมดาแต่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ทว่าไม่ใช่มนุษย์ พระเอกกวัดแกว่งหอกในมือเขาเคลื่อนตัวอย่างคล่องแคล่วแม้อยู่ใต้น้ำ ทันใดนั้น ฟึก สิ่งมีชีวิตรูปร่างเหมือนมนุษย์พุ่งเข้ามาหาเขามันมีแขนขายาวผิดปกติผิวสีซีดขาวเหมือนซากศพดวงตากลวงโบแต่เต็มไปด้วยความกระหายเลือด พระเอกไม่รอช้าเขากระแทกหอกเข้าใส่มันเต็มแรง ชึก เลือดสีดำกระจายตัวในน้ำสิ่งมีชีวิตกรีดร้องเสียงต่ำก่อนจะดิ้นทุรนทุรายและสิ้นชีวิต ฆ่าศัตรูระดับหนึ่งขั้นสูงได้รับ500แต้ม ระบบของพระเอกแจ้งเตือน แต่ก่อนที่เขาจะได้ขยับตัวต่อร่างสีดำอีกนับสิบก็พุ่งออกมาจากเงามืดใต้ท้องทะเล มาเป็นฝูงเลยเริกพระเอกพึมพำก่อนจะยกหอกขึ้นเตรียมรับมือ สงครามระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตปริศนา บนเรือนายเอกมองไปที่หน้าจอระบบของตัวเองด้วยความตกตะลึง ได้รับแต้ม 500 เขาไม่ได้ทำอะไรเลยแท้ๆแต่การที่พระเอกฆ่าสิ่งมีชีวิตพวกนั้นกลับทำให้เขาได้แต้มด้วย แบบนี้ก็ได้เหรอนายเอกอุทานเขารีบเปิดหน้าต่างร้านค้าและลองซื้อปืนพกมาหนึ่งกระบอกเพื่อทดสอบ ใช้ 400 แต้มซื้อปืนพกมาตรฐานสำเร็จ ปืนสีดำปรากฏขึ้นในมือของเขาพร้อมกระสุนอีกหนึ่งกล่อง อย่างน้อยก็ป้องกันตัวเองได้ เขาวิ่งไปที่ขอบเรือและมองลงไปในน้ำพยายามมองหาพระเอก ใต้ทะเล พระเอกกำลังต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตปริศนาเขาหลบการโจมตีได้อย่างคล่องแคล่วทุกครั้งที่เขาฟาดหอกออกไปศัตรูก็ล้มลงอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังมีพวกมันโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ การโจมตีจากด้านบน ปัง ปัง เสียงปืนดังขึ้นกลางอากาศกระสุนพุ่งลงไปในน้ำ นายเอกเหนี่ยวไกอย่างไม่ลังเลเขาเล็งไปที่สิ่งมีชีวิตที่กำลังพยายามเข้าจู่โจมพระเอก ฆ่าศัตรูระดับหนึ่งขั้นกลางได้รับ300แต้ม ฆ่าศัตรูระดับหนึ่งขั้นต้นได้รับ200แต้ม ระบบแจ้งเตือนทำให้นายเอกใจเต้นแรง เขาไม่เคยยิงปืนมาก่อนในชีวิตแต่ด้วยสัญชาตญาณเอาตัวรอดเขาก็ยังสามารถยิงโดนเป้าหมายได้แม้จะไม่ได้แม่นยำนัก พระเอกเหลือบขึ้นมองนายเอกก่อนจะยิ้มบางๆ ไม่เลว นายเอกกัดฟัน รีบขึ้นมาเร็ว พระเอกพยักหน้าก่อนจะตวัดหอกฟาดศัตรูตัวสุดท้ายแล้วดีดตัวพุ่งกลับขึ้นสู่ผิวน้ำ สงครามครั้งแรกจบลง พระเอกกลับขึ้นมาบนเรือเลือดสีดำติดตามร่างกายของเขาเต็มไปหมดนายเอกรีบเข้าไปช่วยประคอง ไม่เป็นไรใช่ไหม พระเอกพยักหน้า ข้าไม่เป็นอะไร พวกมันอ่อนแอกว่าที่คิด นายเอกถอนหายใจด้วยความโล่งงอกก่อนจะเปิดหน้าต่างระบบของตัวเอง แต้มสะสม 2,000 เขาตกตะลึงเล็กน้อย เพราะตอนแรกมีเพียง 800 แต้มเท่านั้นแต่เพราะการต่อสู้ครั้งนี้แต้มกลับพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว การล่าสัตว์ประหลาดก็ได้แต้ม นายเอกพึมพำ และการฆ่าศัตรูก็ได้แต้มเช่นกัน พระเอกยิ้มเจ้าเล่ห์ นั่นแหละคือกฎของโลกนี้ นายเอกกำมือแน่น ถ้าอย่างนั้น เขาเงยหน้ามองพระเอกก่อนจะกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น เราจะต้องแข็งแกร่งขึ้นอีก จบตอนที่ 6